สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL เนาะจ้าเนาะ มาพ้อกันยามมื้อแลงค่ำๆ พี่น้อง มื้อนี้แม่หนุ่ยมีเรื่องสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเรื่องเพลงเนาะค่ะเนาะ บางคนอาจสิฮู้จัก บางคนอาจสิบ่ฮู้จัก แม่หนุ่ยสิเว้าให้ฟังว่ามันบ่มีอีหยัง สาเหตุมันบ่มีอีหยังเด้ คือที่ไปที่มาเรื่องเพลงสาวขายเบียร์แล้วมันมีประเด็นอยู่ คือเอื้อยเพิ่นโอนเงินมาให้ 5,000 เพิ่นว่าให้พ่อใช้ เพิ่นบ่ได้ว่าเป็นเงินมัดจำเพลง เพิ่นอยากได้เพลง เพลงเกี่ยวกับการกินเบียร์ เพราะว่าเพิ่นไปอยู่เมืองนอก เพิ่นอยากกินเบียร์ มักกินเบียร์ แต่ว่าเลขานั่นลาวให้พ่อแต่งเพลงสาวขายเบียร์ให้ พี่น้องเอฟซีก็น่าจะฮู้จักเลขาเนาะค่ะ บัดนี้มันมีประเด็นขึ้นมา แม่หนุ่ยก็เลยอยากทำความเข้าใจกับพี่กับน้องว่า ที่ไปที่มาเงิน 5,000 นี่ แม่หนุ่ยรู้จักเอื้อยลาว มื้อวันศุกร์แม่หนุ่ยไลฟ์สด ลาวเข้ามาทัก เข้ามาคอมเมนต์แม่หนุ่ย แล้วแม่หนุ่ยก็เลยไปคุยกันหลังไมค์ ลาวก็เลยว่าขอเลขบัญชีแหน่ สิโอนเงินให้พ่อใช้ แม่หนุ่ยก็ให้เลขบัญชีไป เพิ่นก็โอนมาอีหลี 5,000 5,000 บัดนี้ลาวก็ทักมาอีกว่าเห็นพ่อแต่งเพลง อยากได้เพลง อยากได้เพลง ใน ลาวก็เว้ามาประมาณว่า คอนเซปต์ประมาณนั้นประมาณนี้ คือมาอยู่เมืองนอกเมืองนาอยากกินเบียร์ ติดเบียร์ คือติดเบียร์ อยากได้เพลงสาวกินเบียร์เนาะ แต่ว่าเลขานั่นลาวสาวขายเบียร์ ลาวก็ให้พ่อแต่งให้ก่อน พอลาวเห็นแต่ลาวแต่งแล้ว บัดนี้ พอลาวแต่งเสร็จแล้ว เลยลงคลิปกับบอส ว่าสาวขายเบียร์ ลาวเลยทักไปว่า ทักมาว่าเพลงขายเบียร์สรุปแล้วสิเป็นลิขสิทธิ์ของไผ สิเป็นของเพิ่นหรือเป็นของสาวเกาหลี แล้วลาวก็ไปคอมเมนต์หนึ่งในคลิปว่า คุณนุ้ยไม่บอกเหรอว่าโอนเงินมัดจำไปแล้ว 5,000 แม่หนุ่ยก็สิขอบอกพี่น้องหม่องนี้ว่าเงิน 5,000 น่ะ แม่หนุ่ยบ่ได้คิดว่าเป็นเงินมัดจำ เพราะว่าลาวบ่ได้บอกว่าเป็นเงินมัดจำเนาะพี่น้อง ลาวบอกว่าเป็นเงินให้พ่อใช้ ถ้ามีแมวล่าก็บอกเด้อ มื้อใดมีแมวล่าบอกสิได้มีมาลัยมาให้พ่อเรื่อยๆ บัดนี้แม่หนุ่ยก็เลยมาคุยกับบอส คือมาเคลียร์ประเด็นกับบอส ให้บอสลาวเคลียร์ให้ บัดนี้แม่หนุ่ยก็เลยมาคุยกับบอส เปิดใจคุยกับบอส แม่หนุ่ยจั่งใดแม่หนุ่ยก็ฮักเอฟซีทุกคนคือเก่า เพียงแต่ว่าแม่หนุ่ยอยากทำความเข้าใจ ก็บ่ได้มีอีหยังมากมาย ก็ฮักเพิ่นคือเก่า ยินดีเป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่า แต่ว่าก็อยากเคลียร์ให้มันลงโต เดี๋ยวบางคนสิว่า เออ แม่นุ่ยอยากอมเงินบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ สิเอาเงินทั้งสองฝ่ายบ่ มันบ่แม่น คือแม่นุ่ยก็คิดว่าลาวว่า ลาวบ่ได้ว่าเงินมัดจำ ลาวว่าเป็นเงินให้ใช้ ให้ใช้ ฮักกันเป็นพี่เป็นน้อง แต่ก็บ่มีหยังดอก อันพี่น้องเคลียร์แล้ว พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งทางช่องใหญ่เพิ่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อ แม่นุ่ย เพราะว่ามีหยังแม่นุ่ยก็คือเคลียร์ในส่วนนั้นไปเบิดแล้ว พี่น้องอยากฮู้รายละเอียด พี่น้องก็เข้าไปเบิ่ง เปิดใจคุยกันแล้ว กับบอส คุยให้บอสฟังแล้วว่าที่มาที่ไปมันเป็นจั่งใด เอามัน พี่น้อง บอสลาวก็มานั่งเล่นอยู่นี่พอดี บอส หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับยายนุ่ย
ค่ะ
แม่นหยังล่ะยายนุ่ย
อันแม่นุ่ยอยากเคลียร์เรื่องที่ว่ามันมีประเด็นดราม่าอยู่ตอนนี้
เอา บ่ทันได้จบบ่
จบแล้ว แม่นุ่ยจบแล้ว เพราะว่าแม่นุ่ยเคลียร์กับบอส
เคลียร์ออกช่องหลัก
ออกช่องหลัก
โอ้ อันนี้เลยอยากเคลียร์ออกช่องเจ้าของบ่
ค่ะ
อ๋อ เอาว่ามันจบไปแล้ว หมายถึงว่าก็คือเพิ่นน่าสิเข้าใจอยู่ดอกนะครับ ในฐานะจั่งหนุ่มโจคือรับฟังแล้วก็เบิ่งตามที่พี่สมใจเพิ่นคอมเมนต์ แล้วก็ทางด้านเลขา
ค่ะ
กับคนต้นเรื่องก็คือแม่นุ่ยกับยายแหลมเนาะ จั่งฟังกันแล้วก็คือบ่มีผู้ใดถืก บ่มีผู้ใดผิดหรอกครับพี่น้องครับ
ค่ะ
แต่ว่าคือความหมายอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนกันนิดนึง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จั่งพี่สมใจจั่งซี้ เพิ่นอาจสิ จั่งแม่นุ่ยอาจสิเข้าใจว่าเงิน 5,000 ที่โอนมาให้แม่นุ่ยเห็นบ่
ค่ะ
โอนมาให้แม่นุ่ยก็ว่า คิดว่าเพิ่นเอาให้เพิ่นพ่อแหลมใช้เห็นบ่
ค่ะ ปกติเอฟซีเพิ่นโอนมาให้ใช้ก็บ่มีเงื่อนไขอีหยังจั่งซี้แหมค่ะ ก็คือ
ครับ
เพิ่นก็ว่าให้ใช้ ให้ใช้ ฮักพ่อ อยากให้พ่อใช้ได้ใช้จั่งซี้แหม
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้บอกแม่นุ่ยนำว่าเป็นเงินมัดจำเพลงเด้อ ลาวก็บ่ได้ว่า ลาวก็มีแต่ว่าให้ใช้ ลาวว่าจั่งซี้นะ ความหมายแม่นุ่ยก็เลยตีความหมายไปจั่งซั้นน่ะนะ
ครับ บ่น่าสิมีหยังมากมายไปกว่านี้แหละครับ คุยกันเคลียร์กันแล้วก็จบ ทางนั้นเลขาสุทธรัตน์เพิ่นก็โอนมาให้ยายแหลมแล้วเด้ มาหั่นนี่
จ้ะ
ค่าเพลง ค่าประพันธ์ เพิ่นว่าถืกใจให้หลายกว่านี้นะครับ ทางด้านพี่สมใจเพิ่นก็น่าสิ เรื่องราวเฮาประมาณนี้ก็บ่น่าสิมีปัญหาหยังดอกเนาะ
จ้ะ
ครับ
แม่นุ่ยก็อยากให้ฮักแพงกันคือเก่า
แม่น ตามจริงเฮาบ่อยากมาเว้าเรื่องนี้ให้ฟังดอก เพราะว่าเนี่ยล่ะมันเป็นเรื่องของระหว่างแฟนคลับ คือมันเป็นความ บ่อยากให้เป็นได้ยินดูในเรื่องนี้ไหมเรื่องเงิน
แม่น
สิบอกว่าผิดกันเพราะเพิ่นโอนมาให้เราสิมาผิดกันเรื่องเงินจังซี่
แม่นจ้ะ
คือแฟนคลับหรือหมอลำเพื่อนผมบ่อยากให้หรือทีมงานเนี่ยอย่าให้ผิดกันหรืออย่าให้ยินข่าวว่าแบบผู้นั้นแท่งขลังกันผู้นี้ได้มาไล่ตอนนั้นตอนนี้แบบ เพิ่นอุตส่าห์โอนมาให้เพิ่นถ้าเพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่เมตตา
จ้ะ เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นค่อยให้เนาะ
เพิ่นบ่ พ่อเพิ่นให้มาแล้วสิมาผิดกันจังซี่แหม
จ้ะ
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าบ่อยากได้ยินแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเฮาเคลียร์ไปแล้ว
ค่ะ
กับเพลงสาวขายข้าวจีนะครับเดี๋ยว โอ้ยสาวขายเบียร์
สาวขายเบียร์
สาวขายเบียร์โอ้ยปวดหัวจักสีสาวขายนะโอ้ย จักขายยังเนี่ย
หลายสาวโพด
แล้วการ ยายแหลมเพิ่นก็บ่ได้สิคือว่าสิแต่งให้ใหม่อีกคือว่าแต่งไปแล้วว่าแม่นบ่
แต่งให้ใหม่อยู่แต่งอยู่เลากำลังแต่งอยู่
ครับบ่มีปัญหาดอกครับเดี๋ยว กึนสมองในพ่อแหลมนี่โอ้ยเรามีเป็นหมื่นเป็นแสนเพลงบ่ล่ะอยู่ในสมองเรา
เอื้อยเลาว่าอยากได้เป็นสามช่าหรือว่าเป็นหมอลำเพลินเลาว่าจั่งซี้
ครับ ภูมิปัญญาของแต่ละคนนี่สิ่งที่มันลักกันขโมยบ่ได้ก็คือเจ้าลักบ่ได้ก็คือปัญญาภูมิปัญญา ลักเอาความเก่งลักเอามันสมองลักเอากันบ่ได้ นี่ล่ะนี่ต้องยอมว่าพ่อแหลมนี่เราถือว่าเป็นบรมครูเป็นครูบาอาจารย์นะครับ ที่แบบบ่ธรรมดานะครับคนที่แต่งเพลงแต่งก่อนล่ำได้นี่โอ้นุ่มโจเงึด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 ในความสามารถถึงในความสามารถพ่อแหลมอยู่ นะครับ เห็นว่าเพลงนี้มีปัญหาหมดแล้วเราแต่งขึ้นมาเพลงใหม่ก็ได้
จ้ะ
แต่งขึ้นมาใหม่ซ่อมแซม นะครับก็ถือว่าแฟนคลับแฟนเพลงหวังว่าคงเข้าใจนะครับเพราะว่ามื้อเช้ามันมีดราม่าผมนอนตื่นขึ้นผมเห็นเลยเพราะว่ามีเสียเอกตัวเพิ่นทักมาป๋าสุบินอีกนุ่มโจต้องไปเคลียร์เด้อเพิ่นว่า
จ้า ค่ะ ค่ะ
นุ่มโจต้องเคลียร์ให้แฟนคลับ
แม่นุ่ยก็เลยให้บอสมาเคลียร์
เพราะว่าบางคนเดี๋ยวเขาจะเข้าใจว่ายายนุ่ยอมเงิน 5,000
ค่ะ
หรือยายนุ่ย งุมหยิบเงิน 5,000 แล้วบ่ปากบ่เว้า
เออ เออ
เนี่ยนี่เด้ความหมายที่แรกกันน่ะ
อ่า เพราะว่าคุยกับพ่อแล้วอะค่ะพ่อก็ยังว่าเขาโอนให้ใช้บ่แม่นเงินมัดจำเราก็ว่ามื้อนั้นเพิ่นโทรมาก็ได้คุยฮอดกับพ่อบ่แม่นว่าคุยแต่กับแม่นุ่ยบ่แม่นว่าแม่นุ่ยรับรู้เรื่องผู้เดียวพ่อเราก็รับรู้เพิ่นบอกว่ารักพ่อโอนให้พ่อใช้ เพิ่นบ่ได้ว่าอันพ่ออันนี้เงินมัดจำเพลงเด้อแต่งเพลงให้หนูหน่อยหนูโอนเงินค่ามัดจำแล้วเราบ่ได้ว่าเรามีแต่ว่า ฮักพ่อให้พ่อใช้เดือดร้อนหยังก็โทรหาหนูเด้อ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ บ่แม่นว่าแม่นุ่ยสิมารับอุบอิบผู้เดียว ก็ตามนี่ล่ะเลยว่าอันไหนๆก็แล้วบอสมาแล้วบอสก็ชี้แจงให้ FC เข้าใจแหน่
ครับครับหวังว่า FC แฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นคงที่แบบ บ่ได้ มากมายแล้วเนาะนะครับหวังว่าคือน่าจะเคลียร์กันไปแล้ว
ค่ะ
นะครับต้องขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมเมื่อวานนี่ก็เรื่องเอียงล่ะ
ค่ะ
เรื่องไอ้ที่มีไอ้ฝางมันสั่ง ไอ้ พวกบ่หวังดีแหละ
จ้ะ
สั่ง YouTube ขึ้นมา YouTube ปลอม YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านเด้
แต่บ่มีแพงมีแต่บ้านซื่อ
สาวน้อยเพชรบ้าน แล้วก็เอาโลโก้สาวน้อยเพชรแพงไปใส่เด้แบบนี้เป็นโปรไฟล์คือให้คนเข้าใจว่าเป็นสาวน้อยเพชรแพงนั่นแหละแล้วก็โลโก้เฮาแล้วก็ไปเม่น
แม่น
คือให้แฟนคลับคือ มองบ่ดีอะ
จ้ะ
นะครับหลายคนว่านุ่มโจก็บ่ฟ้องเลยนุ่มโจก็บ่ฟ้องเลย ขี้คร้านไปเสียเวลาครับบอกกันตรงๆโลดเลยขอเตือนไปก่อน
แม่น อ่า อืม
นะครับ
ก็ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะ
แม่นครับเพราะว่าถ้าไปฟ้องมันก็ต้องใช้เวลาเลยครับต้องใช้เวลาในการ
เออเฮาบ่ต้องก้าวก่ายกันดอกเออ ค่ะ
นะครับ ไปโรงพัก ครับแล้วก็ไปศาลอีกบ่ยอมความกันก็ต้องไปศาลอีก
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วก็คือเตือนไปก่อนแต่ถ้าเตือนแล้วคุณยังทำคุณโดนแน่ ครับ เฮาก็มีไม้อ่อนไม้แข็งอยู่นะครับ ต้องขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจ นะครับส่วนทางด้านออนไลน์เพิ่นถามมาหลายอยู่เด้ออนไลน์พอนุ่มโจประกาศไปแล้วว่ารอมึงสถานการณ์เดือนหน้าเด้อ
ค่ะ
แม่นจัดไงบ่ได้ก็สิจัดน้อย
ค่ะ
จัดได้ซั่นได้ก็สิจัดแต่ว่าเป็นกลุ่มปิดนะครับพี่น้องครับเป็นกลุ่มปิดเล่นจักคนก็สิต้องเล่นบนเวทีลำเพิ่นออนไลน์เฮานี่ล่ะ เล่นบนเวทีลำเพิ่นออนไลน์เฮาแต่ว่าเป็นกลุ่มปิดนะครับบัตรละจักบาทก็จังว่ากันนะครับแต่ว่าจะได้กับมึงก่อนงานที่ว่าเบียร์กับเวียงครับน้องเบลสาวจินชัยเนี่ย นะครับ เดี๋ยวงานนี้นะครับก็สิเล่นงานนี้แล้วเราก็จังว่ากัน นะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเอายายหนุ่ยเดี๋ยวผมสิไป
ค่ะ
ในบ้านแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะบอสขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับโอเคครับผม
เอาตามที่บอสเคลียร์แล้วเด้อพี่น้องแม่หนุ่ยก็เคลียร์ใจทางค่าย
ครับ
วะนะทางช่องใหญ่ล่ะพี่น้อง
ครับ
พี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งได้ทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเนาะมื้อนี้บอสมาเล่นนำแม่หนุ่ยก็เลยมีโอกาสให้บอสเคลียร์ใจให้แม่หนุ่ยนำ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตาม ค่ะ ให้กำลังใจ เมื่อนี้ เฮาก็มาคุยกันเรื่องดราม่าพ่อสมมาภาควรก็คือจบแล้ว มีฮักแพงกันคือเก่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งสำบายัดีค่ะ
คร บอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นำช่องยายแหลมลำเพลิน Official
ค่ะ
นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ